ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องแอลฟี่ฉายาเจ๊ไข่ต้มนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมา ดูของที่เราสะสมมาตั้งแต่ตอนป .สาม นะคะนี่ก็จะเป็นอันชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นเครื่องหมายลูกเสือ ในนารีตอนป .สาม อันนี้ไม่ได้ปักเลยอะ โดนครูตีด้วย ตอนนั้นจำได้ เจ็บมากร้องไห้เลยแหวะแหวะอันนี้ก็จะเป็นเต่าทองนะฮะเต่าทองสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฉันคือเต่าทอง ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะ อันนี้เป็นบัตรบัตรอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นสาย สาย โอ้โห ระยุงระยางมากเธอ อันนี้เป็นสายของบัตร เอ่อ โรงเรียน เอกชนหรือรัฐบาล ก็จะมีมั้ง มั้งนะ รัฐบาลน่าจะไม่มีหรอกบัตร มีแค่โบ โบแบบรัฐบาลนะ นี่ แล้วก็สายของใหม่ อ่ะ ถ้าไปโรงเรียนเอกชนน่าจะมีสายของบัตร อันนี้เป็นเทียนวันเกิดจ้า ไม่ใช่เทียนสิ ที่ปักเค้กเออ อันนี้ก็จะเป็น เออน้องน้อง อันนี้เพิ่งได้ตอนป .ห้า เนี่ยแหละ ได้มาจากเพื่อนนะ อืม เพื่อนให้ อ่า เอามาโพนี่ก่อน มาโพนี่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อืม แต่ตัวนี้แน่ใจว่าชื่อ Rainbow Dash ใช่ไหม Rainbow Dash ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย อืม อันนี้ก็คือของที่เรารีวิวไปหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นโบคิตตี้ คิตตี้ถือสตรอเบอรี่อย่างอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สีแคว สีเขียวนะคะ สตรอเบอรี่มรกต ของแท้ อันนี้ก็จะเป็นกิฟต์นะคะโรงเรียนเราใช้ได้นะ สีดำสีเทาหรือว่า สีขาวใช้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบพวงกุญแจไว้ห้อยแขนอะไรอย่างนี้ หรือว่าห้อยกระเป๋าอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกลิปเชอรี่ กิฟเชอรี่ อันนี้จำได้เลยว่าชอบมาก อืมอันต่อไปก็จะเป็นไม้จุ๊บจุ๊บนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นโบ โบโบ อ่ะมันติดอะ นี่ โบโบนะคะโบโบ มันติด อันนี้ก็จะเป็นโบโบอันเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินแคเป้แคเป้นะคะอุ้ยมีหนักๆด้วย รุ้นรุ้น เราจะไปรุ้นกันดีกว่า อ๋อทุกคนไม่มีอะไร เมื่อกี้เปิดดูแล้ว มันติดกับอันนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายน้อยน่ารักอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรอ กระเป๋าเงินนะกระเป๋าเงิน ติดสติกเกอร์มั่วๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจทำเองนะคะ อันนี้ทำได้ตั้งแต่ตอนป .สี่ อันนี้ก็เป็นนกหวีดนกหวีดเอามาเพื่ออะไร เอ้า สายหลุดอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นกหวีดสิ เอ่อ การ์ดอะไรคีย์การ์ดอะไรไม่รู้ อืม อันนี้สติกเกอร์ไม่มีประโยชน์ โอ้รถแต่ง อันนี้เพิ่งหัด ทำตอนป .ห้า เนี่ยแหละ เอ่อ อันนี้ อะไรเอ่ย ไม่รู้ โอ้ย อันนี้คืออะไร กมลวันพุส อ๋อ นี่ป .ห้า ของแท้นะคะป .ห้า อันนี้เป็นการ์ดตอนที่เราได้ตอนป .สี่ อันนี้การ์ดที่ครูทำให้นะคะ แล้วเราก็มาเขียนเอง เขียนชื่อเองฮะ อันนี้เป็น อ่า ทายอะทาย นี่ อันนี้มีแต่ เลขโหดๆนะคะเก้าร้อยอะไรอย่างงี้แปดร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งพันก็มีนะ นี่ใครอยากได้เลขโหดๆมาเลย อันนี้เป็นหนังยางนะ พวกหนังยางอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นโซ่ อ๋อ อันนี้โซ่ตอนป .สี่ ค่ะทุกคน อันนี้ Happy Family Day ก็เต้นนะฮะ อันนี้เทียนเป่าเค้กค่ะ อันนี้เทียนเป่าเค้กหมดเลย นี่ ใครส่งไลน์มานี่ นี่ เทียนเป่าเค้ก อันนี้ก็จะเป็น กิฟกิฟอย่างนึงอ๋อโบ นี่ รู้ไหมทำไมถึงเราซื้ออันนี้มา มันมีชื่อ L อ๋อ ไม่ใช่ชื่อ L นี่หว่า หัวใจเนี่ย เออ อันนี้เป็นโซ่ โซ่อะไรเนี่ย โซ่อย่าง โซ่อย่าง อ๋อ อันนี้เพื่อนซื้อให้นะคะ เอ่อยาวยาวชิงกิมิดีอ๋อ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นไว้ อันนี้เป็นน้อง น้อง น้องอะไรไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นน้องเต่าหุยหนักมากแก หนักเวอร์ หนักปึ๊กปึ๊กปักเลย โอ้หนักมาก อันนี้น้องเต่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมาค่ะ เอ้ย ไม่ใช่พวงกุญแจ อันนี้ที่มาร์กหน้า อันนี้เดี๋ยวเอาไปมาร์ก เดี๋ยวเอาไปมาร์กให้ดูนะทุกคน อ่ะก็น่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค เก็บของแป๊บ ทุกคนเราจะมามาร์กหน้ากันนะคะ อันนี้เป็นแบบตัวมาร์กหน้าแบบแคปซูลเนาะ ไปแกะกัน นี่ได้มาแล้วทุกคน สีขาวสวยมากเลย เอาไปแช่น้ำกัน นี่ทุกคนเราก็ใส่น้ำลงไปเลย แล้วเราก็ใส่เม็ดแคปซูลลงไปเลยทุกคน นี่แล้วมันก็จะขยายตัวเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เราบอกแล้วว่ามันจะขยายตัวได้ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขยี้ก่อนนะ มาแล้วทุกคนมาแล้ว เห็นไหมเห็นหน้าเราไหมเห็นหน้าเราเปล่า นี่นี่ทุกคน นี่จะมาดูกันนะฮะ
L
ไปดูทีวีเลย นี่ทุกคนแล้วก็ขยี้ออกมาแล้ว อันนี้เป็นเม็ดแคปซูลแบบมาร์กหน้านะคะ
รีโมทไหม
อันนี้มาร์กหน้าสำหรับเด็กเนาะ อุ้ยขาดอ่ะ
เปลี่ยนเปล่า
ขาดเหรอ
ปีไหน
ไม่นะ หรือว่ามันนานเกินทุกคน
เอาอะไร
จริงด้วย
หืม
ขาดเหรอเนี่ย ขาดเหรอ
เนี่ยเหรอ
นี่มันอะไรกันนี่ นี่มันมาร์กหน้าหรือว่าอะไร
ดู
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะคะทุกคน นี่มันแผ่นมาร์กหน้าหรือแผ่นปีศาจอย่างวะนี่ อ๋อ ไม่ได้ขาดทุกคน นี่ แบบนี้ นี้ ทุกคนดู นี่มาร์กหน้าเลยฮะ แล้วก็เอา อันนี้ไม่เหมือนเนื้อเซรั่มเนาะ น้ำก็จะกลายเป็นเนื้อเซรั่มได้ทุกคน นี่ได้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ ขอตัวไปนอนนะได้อย่างสบายใจกันนะคะ บ๊ายบาย โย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 บ๊ายบาย